มาลองดูนะครับ อันนี้เป็น เครื่องมือใหม่ ที่จะมาใส่ที่ แทนใบมีดนะฮะ นี่คือที่ถอดออก ตัวนี้ที่ถอดออก ใบเดิมจะเป็นใบตัดหญ้าทั่วไปนะครับ เครื่องตัดหญ้า2แรง ตัวนี้เป็นตัวใหม่ที่เพิ่งได้มา เดี๋ยวจะมาลองใส่ดูว่าจะเป็นยังไง ตัวต่อ มองเห็นไหมเอ่ย จริงๆจะมีน็อตหนึ่งตัวนะครับ เป็นน็อต ที่ไว้ล็อก ที่ผมเพิ่งถอดออก จากด้านนี้ ผมจะลองต่อดูว่าจะเป็นยังไง นี่นะครับ ที่เราลอง เมื่อสักครู่เห็นไหมฮะ เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ หนักพอสมควรเลย ตอนนี้ผมไม่สามารถถือมือเดียวแล้วก็ถ่ายให้ได้ฮะ จะได้แค่ผิวดินนะครับที่เห็นนะฮะ ที่ดินค่อนข้างแข็งและแน่นนะครับ หญ้าก็จะกระจุยออกหมดเลย แต่ก็ใช้เวลาแล้วก็ใช้น้ำหนักเครื่องที่ค่อนข้าง แรงใช้ได้เลยนะครับ ต้องเร่งแบบ เร่งมากนะดูฮะ นี่คือ สี่เหลี่ยมเห็นไหมครับ สี่เหลี่ยมที่เห็นเนี่ยที่ผมลองดูเมื่อกี้ ลองอยู่ประมาณ นาทีเศษๆได้ นาที2นาทีประมาณนี้ครับ หญ้าจะเข้าไปติดตรงกลางเห็นไหมฮะ น้ำหนักใช้ได้เลยฮะ ยกไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ที่จับผมมันเป็นแบบ เนี้ย เหมือนแฮนด์รถอะครับ เพราะมันน้ำหนักมันทิ้งไปที่นู่นเยอะมาก ที่ตรงปลายเยอะมาก ทำให้ไม่สามารถใช้2มือยกได้นะครับ เราต้องเดินตามเท่านั้น ถ้าเป็นรุ่นนี้นะต้องเดินตาม แล้วก็ลากเอานะครับ ถ้าจะเปลี่ยนที่ต้องจับตรงแกนกลางแล้วก็ยกข้ามเอาอะครับ ตอนนี้ผมยังไม่สามารถถือมือถือได้ ตอนนี้เอามือถือมาถ่ายนะฮะ ครับ
ใช้เสร็จแล้วต้องมาดึงผ้าออก
ดูนะครับ หญ้าจะติดอยู่ตรงนี้เยอะมาก ไม่รู้ว่ามันจะทำให้กินแรงเครื่องหรือเปล่า เพราะว่าตอนหลังๆเริ่มต้องใช้แรงเครื่องเยอะขึ้น เห็นไหมฮะ นี่คือข้อเสียของตัวนี้นะ ถ้ามีหญ้านะครับ มันก็จะติด เราต้องมานั่งไล่ดึง มันจะขวางทำให้มันหมุนลำบากหรือเปล่าไม่แน่ใจ
แข่งกระเด็กเลย
ต้องมานั่งไล่ดึงกัน เป็นงานเหมือนกันนะเนี่ย นะฮะ
ตัดได้หลายบ่แล้วเนี่ย
ลองเฉยๆครับ นี่ลองเฉย
เขากำลังนั่นอยู่ โอ้ครั้งแรก เขากำลังนั่น
ๆได้ไหม แต่มันเป็นตัวเล็ก มันต้องใช้แรงเยอะ
เหล็กอะเหล็ก ต้องมีเหล็กเหล็กน้อยๆนะบ่เวลาหั่นจะคีบออก ดึงที่แขนพัน
เป็นงานเหมือนกันนะเนี่ย ต้องมาดึงออก
เสียเวลา
<laughs>
เปิดค่ะ